นี้ในในในแต่ละ ประเทศหรือในบ้านเราขณะนี้เกิดจากคนที่ติดเชื้ออยู่แล้วไม่รู้ตัวก็แพร่เชื้อให้คนอื่นต่อไปถ้าเกิดเขารู้ว่าตัวเองติดเชื้อก็ทำให้การแพร่ระบาดของเชื้อ เอช ไอ วี ในประเทศนั้นเนี่ยลดน้อยลงด้วยหลายคนบอกว่าเชื้อ เอช ไอ วี ระบาดน้อยลงสิ่งที่จะดีขึ้นตามมาวัณโรคก็จะน้อยลงด้วย
ฮะครับ ครับผมอ๋อฮะฮะใช่
นะวัณโรคเนี่ยเป็นสิ่งที่โอ้โหเจอกันบ่อยมากเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคนไม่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 ติดเชื้อ
ครับ ครับครับ
เอชไอ
ครับ
วี
ครับ
โอกาสที่จะติดเชื้อวัณโรคก็น้อยลงโอกาสที่จะแพร่วัณโรคให้คนอื่นก็น้อยลงไปด้วย
ครับผม
ซึ่งจะมีประโยชน์ในมุมกว้างเยอะเลยครับ
ครับ
อืมอาจารย์คะแล้วอย่างในประเด็นที่อาจารย์แนะนำว่าต้องควรควรที่จะพาคู่นอน
อืม
ไปตรวจด้วยไม่ว่าอาจจะเป็นคู่นอน เอ่ออยู่ด้วยกันมาร่วม ยี่สิบ ปีแล้วหรือเพิ่งอยู่ด้วยกันก็ตามอะค่ะประเด็นเนี้ยจะเป็นชนวนที่ทำให้เกิดความแตกแยกในครอบครัวไหมคะ
ในทางกลับกันมันน่าจะทำให้เกิดความรักกันมากขึ้นนะครับ การเชิญการชักชวนนะครับนะคู่นอนนะครับหรือว่าแฟนนะไปบอกไปตรวจเอดส์กันท่านหน่อยเพื่อจะดูสุขภาพเราเป็นยังไงบ้างนะครับนะเป็นการแสดงว่าเรา เป็นห่วงเรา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 อยากให้เขามีสุขภาพที่ดีมีความรักเขามากเลยอยากจะแต่งงานคนนี้จริงๆอ่ะนะแม้แต่ไงก่อนจะแต่งงานกันนะครับเราไปตรวจ
อืม
เอช ไอ วี กันสักหนหนึ่งนะครับนะ
ฮะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อ ตรวจแล้วไม่เจอนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการตรวจเป็นคู่มันดีอย่างนี้ครับก็คือว่า ถ้าเผื่อเราไปตรวจคนเดียวเช่นเช่นสามีหรือภรรยาภรรยาไปฝากท้องนะ
ฮะ ครับ
อืม
ส่วนมากหมอก็จะตรวจว่าเนี่ยติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเปล่าโดยที่สามีก็ไม่สนใจจะไปตรวจด้วย ไม่ได้แปลว่าการที่ตรวจแล้วภรรยาไม่ติดเชื้อ
ฮะ
ไม่ได้แปลว่าในอนาคตหรือในท้องหน้าเนี่ยภรรยาจะไม่ติดเชื้อตามไป
อืม
นะเพราะว่าภรรยาตรวจแล้วไม่ติดเชื้ออยู่กันมาห้าปีนะครับนะ
ฮะ
สามีเขามีโอกาสจะติดเชื้ออยู่ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ภรรยาไม่เจอก็ตาม
ค่ะ
นะครับนะก็ไม่ได้แปลว่าแต่งงานกันมาห้าปีสามีที่ติดเชื้อแล้วทำให้ภรรยาติดเชื้อเสมอไปไม่ใช่นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเอาสามีไปตรวจด้วยจะทำให้ป้องกันภรรยาเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับนะขณะเดียวกันเราบอกว่าหญิงตั้งครรภ์ที่ไปฝากครรภ์จดตรวจเจอว่าติดเชื้อ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อืม
ตรวจเจอว่าติดเชื้อ
ครับฮะ
หนึ่งในสามของหญิงตั้งครรภ์เหล่านี้นะครับสามีเขาที่บ้านนะครับซึ่งเป็นพ่อของลูกในท้องเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อด้วยนะ
ฮะ ฮะอืมอืมฮะ
ไม่ได้แปลว่า คู่สามีภรรยาแต่งงานกันแล้วเนี่ยภรรยาตั้งครรภ์ขึ้นมาภรรยาคนนี้จะมีเพศสัมพันธ์กับพ่อของลูกคนนี้เป็นคนครั้งแรกในชีวิตไม่ใช่
ฮะ ฮะ ครับ
เข้าใจนะฮะครับนี่คือประเด็นที่สำคัญมากเลยที่หญิงตั้งครรภ์ที่ตรวจเจอติดเชื้อแล้วมีความลำบากใจมากเลยแต่ถ้าสมมติเราบอกเออมาตรวจพร้อมกันนะเวลามาฝากครรภ์นะครับนะ
ครับ ครับ
นะตรวจแล้วฝ่ายหนึ่งไม่เจอฝ่ายหนึ่งเจอ
ฮะ
นะพูดคุยกันให้รู้เรื่องแพทย์หรือพยาบาลช่วยเป็นเพื่อนคุยด้วยจะทำให้คู่สามีภรรยาคู่นี้มีความสุขและรักกันไปตลอดทั้งที่อาจจะคนหนึ่งติดคนหนึ่งไม่ติดก็ตามแทนที่หลายคนมารู้ทีหลังหนีไปเลยอย่างนี้ก็มี
อาจารย์ ครับ ครับผมคราวนี้อาจารย์ครับผมก็เลยอยากจะถามนิดนึงนะครับกรณีที่ผลตรวจออกมาเนี่ยนะครับกระบวนการในการที่จะปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับผลตรวจเนี่ยนะครับแล้วก็ของหน่วยงานที่ให้ให้การบริการตรวจเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเป็นรัดกุมแค่ไหนครับอาจารย์เพราะว่าบางทีเราไม่อยากจะให้
พูดถึงกัน
คนอื่น
อืม
ผลตรวจเนี่ยแพร่ออกไปนะครับ
ทราบ
โอเค
อาจารย์
พูดถึงการปกปิดข้อมูลใช่ไหมครับนะ
ครับผม
หลายคนจะได้ยินคำว่าคลินิกนิรนาม
ฮะ
เพราะคลินิกนิรนามของสภาชาติไทยก็คือเราไม่ถามชื่อแซ่ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไม่ถามหมดนะครับนะแล้วก็ตรวจไปนะใครอยากจะมาตรวจด้วยความสมัครใจแล้วก็จะตรวจให้บอกผลให้โดยเฉพาะไม่บอกผลให้กับ
อืม ฮะ
เพื่อนเขาที่มาด้วยกันนะครับนะบอกกันอย่างนี้เลยนะครับแล้วถามว่า
อ๋ออืมอืม ฮะ
ข้อมูลจะรั่วไหลไหม ก็ไม่รู้ว่าใครอะนะที่ตรวจเจอนะครับนะฮะนะฮะอันนั้นส่วนหนึ่งแล้วคือแบบนิรนามแต่ยังไงก็ตามเนี่ย
ฮะ อ๋อครับ คือนิรนาม
เมื่อตอนที่เราตั้งคลินิกนิรนามมาเมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วสำคัญมากเลยเพราะว่าทุกคนกลัวจะไปตรวจเอดส์ต่างๆเหล่านี้นะครับนะแต่ตอนนี้ถ้าบอกใครไปคลินิกนิรนาม
ครับ ครับ ฮะ
ก็บอกว่า
ฮะ
ชื่อเสียงไม่ดีนะไปคลินิกนิรนามโอ้ยนี่ไปทำอะไรกันที่คลินิกนิรนามนะครับนะ
<laughs> ครับผมฮะ
เวลานี้คนที่มาใช้บริการที่คลินิกนิรนามเรานะครับนะถ้าเขาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะครับนะเพื่อจะเอาเลขหลักสิบสามตัวนะใส่ข้อมูลเข้าไปเพื่อเราจะไปเก็บเงินค่าตรวจจากสปสชหรือว่าบัตรทองนะครับสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับซึ่งมี
ฮะ ฮะ สปสช ครับ ครับผม ครับ
มีหลักเกณฑ์ให้คนไทยทุกคนตรวจเอดส์ได้ฟรีปีละสองครั้งนะครับแต่เขาก็ต้องมั่นใจนะครับว่าคนที่มาตรวจกับเขาเนี่ยมีตัวมีตนจริงแล้วก็ต้อง
โอ้ ฮะฮะครับ ฮะฮะ
คีย์คีย์ข้อมูลของเลขบัตรเลขของเขาไปแล้วก็ไปเก็บเงินจาก
ครับครับ
สำนักงานสปสชนะครับนะ
อ๋อฮะฮะ ครับผม
เวลานี้คนมามาตรวจแบบนี้นะ เยอะนะครับเป็นหมื่นเป็นหลายแสนคนนะครับ
ครับผม
รวมทั้งคนที่ติดเชื้ออยู่แล้วกินยาต้านขององค์การเภสัชกรรมก็ต้องคีย์ก็ต้องคีย์ข้อมูลตัวให้เขา
ฮะครับ อ๋อฮะฮะใช่
ปรากฏว่าคนเหล่านี้ไม่เคยมีถูกใครล่วงรู้เลยครับว่าเขาติดเชื้อกินยาต้านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกำลังบอกว่าการตรวจเอดส์นะครับหรือว่าการที่ติดเชื้อต้องกินยาต้านนั้นไม่ได้ทำให้ข้อมูลของเขาเนี่ยรั่วไหลไปสู่คนอื่นเพราะมีการเก็บข้อมูลค่อนข้างจะดีในระดับ
ครับ ฮะ
ที่คุม ผลการตรวจหรือคุมว่าใคร
ครับ
ตรวจเลือดหรืออะไรก็ตามแต่ก็เป็นความจริงนะครับว่าหลายคนไปตรวจที่โรงพยาบาล นะก็ตรวจเจอว่าติดเชื้อก็จะมีมีผลของเขาเนี่ยอยู่ในบัตรของโรงพยาบาลอยู่ในในในบัตรเขาเรียกว่าบัตรผู้ป่วยถ้าคนคนนี้ต้องไปถอนฟันไปผ่าตัดพยาบาลหรือว่าหมอฟันอาจจะมองด้วยสายตาแปลกๆอย่างเงี้ยนะแต่ก่อนนี้อาจจะมองด้วยสายตาแบบหนึ่งนะครับนะฮะหรือว่าอาจจะ
อ๋อฮะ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  ครับฮะ ฮะฮะ ฮะใช่ครับใช่ ครับ
มีพยาบาลคนอื่นที่ดูแฟ้มนั้นอาจจะรู้ว่าคนไหนติดเชื้อตรง
ครับ
ค่ะ
นี้ข้อมูลที่เรียกว่าความลับเนี่ย มันอาจจะอาจจะไม่ได้ดีนักนะครับนะทั้งที่บุคลากรทางการแพทย์บอกต้องรักษาความลับอย่างเต็มที่เลยนะครับ
ฮะ ฮะ ครับผมฮะ
ถ้าใครมีความเป็นห่วงนะครับเรื่องของการตรวจเอดส์และจะมีคนอื่นรู้ผลการตรวจถ้าเขาแสดงความห่วงอย่างนี้นะครับนะบุคลากรทางการแพทย์ในหลายๆโรงพยาบาล
ครับ
จะยินดีให้คนไข้เลยครับว่ามาตรวจเถอะนะครับไม่ต้องใช้บัตรอะไรเลยนะครับนะหรือใช้ชื่อปลอมก็ได้นะครับในการตรวจหนแรกนะครับนะ
ฮะ ฮะ ฮะฮะ ครับผม
นะแล้วก็มาตรวจไปก็ตรวจเจอก็ก็ชื่อปลอมเนี่ยนะต่อไปจะมารับการรักษาแล้วก็ใช้ชื่อจริงก็ได้
ฮะฮะ ครับ ครับผม
ก็คือว่าหลายโรงพยาบาลใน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 ระบบสาธารณสุขขณะนี้พยายามเอื้อประโยชน์ อำนวยความสะดวกให้คนไข้ที่เป็นห่วงเรื่องของการตรวจแล้วจะมีคนอื่นรู้เนี่ยจะมาตรวจโดยที่ไม่ต้องบอกชื่อก็ยังได้ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็สำหรับในช่วงแรกนี้นะคะ ท่านอาจารย์ประพันธ์ก็ได้เล่าถึงเรื่องราวที่อาจทำให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านต้องประหลาดใจนะคะ รวมถึงมุมมองใหม่ๆต่อโรคเอดส์ที่จะทำให้เราตระหนักในการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ สำหรับในช่วงหน้าค่ะ เราจะมาพูดคุยกันต่อถึงวิธีการป้องกันดูแลตัวเรานะคะ และคนที่เรารักว่าให้ห่างไกลจากโรคเอดส์ได้อย่างไร ติดตามในช่วงหน้าค่ะ
การตรวจเอดส์ป้องกันรักษาชีวิตได้ คุณตรวจเอดส์แล้วหรือยัง
เพราะองค์การเภสัชกรรมรู้ว่าสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยคือภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเรา วันนี้จิตสำนึกแห่งคุณภาพที่มากกว่าภาระหน้าที่ปลุกเร้าให้เราไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยสร้างสรรค์นวัตกรรมและคุณภาพยาให้ทันทุกสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลก เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยองค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ เรายังคงอยู่กับท่านศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ประพันธ์ภานุภาค ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยค่ะ เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงภาพรวมของโรคเอดส์ในประเทศกันไปแล้ว รวมถึงความสำคัญของการตรวจเลือดประจำปี ซึ่งเป็นที่มาของคำขวัญรณรงค์ที่ว่าปีนี้คุณตรวจเอดส์แล้วหรือยังค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อถึงวิธีการป้องกันและช่องทางสำหรับการตรวจโรคเอดส์สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ เพื่อป้องกันให้ตัวเราและคนที่เรารักห่างไกลจากโรคเอดส์ค่ะ
เอาละครับอาจารย์ก็อยากจะเรียนถามอาจารย์นะครับว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนที่เราจะเข้ารับการตรวจเอดส์นี่มีอะไรบ้างครับอาจารย์
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องเตรียมใจ ต้องมีความอยากที่จะไป
อืม
ครับ
ตรวจ เพราะเห็นประโยชน์ของการไปตรวจ
ครับ
ไม่ใช่ถูกเมียบังคับ ถูกสามีบังคับถูกตำรวจหรือว่าถูกนายจ้างบังคับ
อืม
อืมอืม
นะครับนะเพราะตรงนั้นสำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
ถ้าคนคนนั้นไม่เห็นประโยชน์ในการไปตรวจเอดส์
ครับ
ต่อแม้ให้ตรวจกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควร
ครับ อืม
ครับ
อ๋อครับอาจารย์
อืม
ครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วสำหรับวิธีการตรวจเอดส์ซึ่งเมื่อช่วงที่แล้วอาจารย์ได้เล่าไปแล้วว่าการตรวจเลือดเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีป้องกันหรือการตรวจที่ดีที่สุดเนี่ยปัจจุบันนะคะมีวิธีการตรวจเอดส์ได้กี่ได้กี่วิธีแล้วมีวิวัฒนาการในการตรวจยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าการตรวจเลือดเนี่ยเป็นการที่ตรวจว่าตัวเองติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือไม่เนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับนะแต่ถ้า
อืม
อืม
ถามว่าป้องตรวจแล้วป้องกันได้ดีมากที่สุดไหมคงไม่คงไม่ใช่ที่เราตอบไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ถ้าถามว่าการตรวจว่าการติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยตรวจได้ จะ จากช่องทางดังช่องทางใดได้บ้างนะครับนะตรวจเลือดแล้วก็เป็นที่เรา
ค่ะ
ฮะครับ
รู้จักกันมาเพราะตรวจกันมานานแล้วนะครับนะฮะ
ฮะ
ตอบมาเนี่ยระยะหลังเนี่ยก็มีชุดทดสอบที่สามารถเอาน้ำลายมาตรวจก็ได้
ฮะ
นะครับนะเช่นหลายคนจะเห็นว่ามีเอาอะไรไปป้ายป้ายปาก
อืม
ฮะฮะฮะ
แล้วก็ใส่เข้าไปในหลอดนะครับหรือบางคนก็บ้วนน้ำลายออกมานะครับ
โอ้ครับครับ ฮะฮะ
ค่ะ
ในบางประเทศอาจจะ